สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆโรงเรียนตันติวัฒน์ที่น่ารักทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพื่อที่จะคุยกับนักเรียนได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตค่ะ คุณครูชื่อคุณครูจิราพรสังแก้วนะคะ หัวหน้าแผนกประถมศึกษา และก็สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ด้วยโรงเรียนตันติวัฒน์ได้รับทราบถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เราเรียกว่าโควิด-19 ระลอกที่ 3 ที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงในหลายพื้นที่ในประเทศไทย ด้วยโรงเรียนตันติวัฒน์ได้รับทราบถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เราเรียกว่าโควิด-19 ระลอกที่ 3 ที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงในหลายพื้นที่ในประเทศไทย โรงเรียนตันติวัฒน์ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียน ที่จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดดังกล่าว อีกทั้งเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงและลดโอกาสการแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงได้มีการกำหนดให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ โดยนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-4 เรียนผ่านวิดีโอคลิปการสอนค่ะ และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 เรียนออนไลน์แบบสดค่ะ นอกจากนี้ก็มีใบงานเสริมจากวิชาเสริมหลักสูตรเพิ่มเติมด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าในแต่ละสัปดาห์นั้นนักเรียนจะได้เรียนครบทุกวิชา เหมือนเวลาที่นักเรียนเรียนอยู่ที่โรงเรียนค่ะ จากสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนั้น ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ และไม่สามารถทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆในชั้นเรียนได้อย่างมีความสุข และคุณครูก็คิดว่าเด็กๆทุกคนนั้นก็คงจะคิดถึงโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็เลยมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับบรรยากาศของโรงเรียน บรรยากาศของห้องเรียน การเตรียมการสอนออนไลน์ของคุณครู และความห่วงใยของคุณครูแต่ละสายชั้นมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ อีกประการหนึ่งคุณครูก็ขอความร่วมมือจากนักเรียนทุกคนนะคะ ให้มีความตั้งใจในการเรียน ควรเข้าเรียนทุกวัน และทำการบ้านอย่างสม่ำเสมอค่ะ รู้จักรับผิดชอบงานด้วยตัวเองนะคะ แบ่งเบาช่วยเหลืองานผู้ปกครองในเวลาว่างด้วยค่ะ และขอให้เด็กทุกคนนั้นมีความสุขกับการเรียนที่บ้าน และหากมีปัญหาวิชาอะไรไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถที่จะติดต่อสอบถามคุณครูผู้สอน หรือคุณครูประจำวิชาได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ ท้ายสุดนี้ทางโรงเรียนตันติวัฒน์ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดี และหากทางโรงเรียนมีความผิดพลาดประการใด ทางแผนกประถมศึกษาก็ต้องขออภัยท่านผู้ปกครองไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูป.1 สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้โรงเรียนของเรามีของใหม่ๆจะแนะนำให้เด็กๆ ได้รู้จักด้วยนะคะก็คือสระว่ายน้ำค่ะ เอ๊ะสระว่ายน้ำเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ1
สระว่ายน้ำของเราเป็นระบบเกลือคนเป็นภูมิแพ้ไม่ต้องกังวล
2ค่ะ
เส้นผมของเราก็จะไม่แข็งกระด้างด้วยค่ะ
อ๋อ3ค่ะ
แถมยังมีห้องน้ำใหม่แยกหญิงแยกชายสะดวกไม่โป๊ค่ะ
โอ้ ค่ะ คุณครูป.1 คิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ
วอเซียนีมา
สวัสดีค่ะคุณครูสายชั้นป.2 นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆนี่เป็นคุณครูสายชั้นป.2 ที่หน้าตาดีทุกคนนะคะ โรงเรียนหยุดไปหลายวันแต่โรงเรียนเราก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย มีอะไรใหม่ๆมากมาย อย่างเช่นมีอะไรบ้างคะ
มีห้องน้ำใหม่ค่ะครูน้อง
เหรอ
แน่นอนว่าจากเมื่อก่อนนะคะที่นักเรียนเนี่ยใช้การนั่งยองๆแบบนี้นะคะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนั่งเหมือนเก้าอี้แล้วก็กดตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นเราไปชมห้องน้ำใหม่กันเลยค่ะ
Welcome to Primary 3.
ถึงโรงเรียนจะหยุด แต่เราไม่หยุดการเรียนรู้
ถึงนักเรียนจะไม่อยู่
แต่เราเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยี
โรงเรียนของเรามีห้อง iPad Room ที่ทันสมัย พร้อม support เด็กๆทุกคนเลยค่ะ
คิดถึงนะคะเด็กๆไว้เจอกันวันเปิดเทอมนะคะ เรียนออนไลน์คิดอะไรไม่ออกให้คิดถึงครูนะ เบื่อหน้าจออยากเจอหน้าเธอ กินข้าวนอกบ้านไม่ปลอดภัยอยากกินข้าวมันไก่ที่โรงเรียน ครูป.4 รอเด็กๆอยู่นะคะ เชิญเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
ส วัสดีค่ะนักเรียนจำที่นี่ได้ไหมคะคิดถึงกันหรือยังเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมาฝากความห่วงใยให้กับนักเรียนทุกคนนะคะอยู่บ้านนักเรียนอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆและอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะรักและคิดถึงนักเรียนทุกคนค่ะ
ค่ะเด็กๆ พวกเราสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
In Mediphonics, we use interactive board for fun learning.
บรรยากาศใหม่กับความสดใส รอต้อนรับวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ คิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ คิดถึงค่ะ แล้วเปิดเทอมใหม่เราเจอกันนะคะ จุ๊บจุ๊บเย้